อ้าวแหมมาถึงแม่มาหัวเราะเลยมึงหอกหัก มาจากไหนมาจากไหน เวสะภุสะมาจากไหน เวสะภุสะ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 มาจากไหน เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมาจากไหนมึงโอ้ยหาแม่งอย่างผีคนแก่นะ เวสะภุสะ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  สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะมาจากไหนมึงสักขะทาวุธัง มึงมาจากไหนมึงออกไปจากร่างนี้ไปฮะเฮียมึงออกไปจากร่างนี้ สักขะทาวุธังมึงจะออกไม่ออกอีหอกหัก ฮะสักขะทาวุธังกระบองมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะ ออกไม่ออก สักขะทาวุธังเวสะภุสะ มาอยู่นานยัง
มาแล้ว
โอ้ยอีหาจะออกไม่ออก ไอชิบหายสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ มึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย เป็นหญิงเป็นชาย สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังใครใช้มา ใครใช้มึงมา ใครใช้มึงมาสักขะทาวุธังออกไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะใครใช้มึงมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะแหมไอสัตว์มาถึงหัวเราะเลยมึงสักขะทาวุธังเจ้าขา สักขะทาวุธังมึงออกก่อนใครใช้มึงมา ใครใช้มาสักขะทาวุธังใครใช้มา สักขะทาวุธังใครใช้มึงมา สักออกเลยออกไปออกจากวานนะพระพระผ่านพระสหายผู้ทรงฤทธิ์พระศักดิ์สิทธิ์นะ พระผ่าพระไทยนะพระยาพระยามนนะด้วยเวสะภุสะนะเข้าไปสู่กายอีนี่นะให้มันเจ็บให้มันปวดนะให้มันร้อนนะด้วยเวสะภุสะไปเบาออกไม่ออก ใครใช้มึงมาสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเอาไง ยอมไม่ยอม ยอมเอา ยังไงมึงฮะ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังยังไงมึงสักขะทาวุธังเอาไง มึงมาจากไหนเฮียออกไปเลยหายฮะสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง อาวุธทางไอ้ผี สักขะอาวุธทางเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเอาไงมึงฮะ ไปเปล่ายอมเปล่า สะภุสะเวสะภุสะหลุดไปลึกเวสะภุสะหลุดไปลึกเวสะภุสะหลุดไปลึกสักขะอาวุธทางหลุดไปลึกสะภุสะเวสะภุสะออกไปสักขะอาวุธยอมยังไปเถอะยอมแน่นะไอ้สัตว์อย่าตอแหลนะ ใครใช้มากูอยากรู้นะไอ้เหี้ยใครใช้มา ใครใช้มา ใครใช้มึงมา เฮ้ยอีห่ากูมันจริงๆวันนี้ไอ้สัตว์ ใครใช้มา ว่ามาดิ บอกมามึงมายังไงมึงเป็นวิญญาณผู้หญิงผู้ชายที่มาอยู่เนี่ยฮะ โดนไปกี่ปีละ นานแล้วไอ้สัตว์อยู่กับเขามานานจนเขาเป็นบ้าแล้วนี่ฮะ ออกนะ จะไปหาหมอผีต้องไปเกิด จะไปไหนบอกมา ไปเกิดแน่นะมึงเป็นวิญญาณหญิงหรือชาย ผู้หญิงนะมึงมาจากทางใด มึงมาจากทางใด
ผู้หญิงส่งมา
ผู้หญิงส่งมาเอาไอ้เหี้ยผู้หญิงส่งมา ผู้หญิงส่งมานะมึงกลับไปเกิดนะอีหารู้ป่ะอย่าจองเวรจองกรรมร่างนี้เข้าใจนะอีหา ถ้าเกิดมึงไอ้นี่แสดงว่าโดนผู้หญิงทำใส่มานะ ผมไม่รู้ว่าใครเนี่ยผู้หญิงทำใส่มานะ มันชอบผัวเขา อ้าวไอ้สัตว์แม่งไปล่อผัวเขาอีกไอ้เหี้ยเขาก็เลยทำ อ๋อมันชอบผัวเขาเขาเลยทำมา เอาเหอะนะมึงออกไปจากร่างนี้รู้ป่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเสือกไปล่อหัวเขาอีกไอ้สัตว์เขาทำใส่มา เอาไปนะไอ้ผีนะมึงออกจากร่างนี้รู้ป่ะ เอาใจนะไปเกิดนะ ไปแน่นะ เอาประคองไว้ไอ้สัตว์เลยฮะ ยอมก็ยอมมาเลยออกกัน กูมึงมานี่ไอ้ผีไอ้เหี้ยแต่ก็ชอบผัวเขาอีกมานี่เอามาใกล้ๆผีออกครับ นะสัตว์เพสัตตานะเอาบุญไปนะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตนะ นะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่ได้เป็นสุขเป็นสุขร้ายด้วยกัน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรนะร่างนี้เลยนะไปถามว่าทำบุญให้ใครทำบุญให้กูนะกับพญายมราชเข้าใจนะมึงนะ นะ ข้าจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณนะไอ้ผู้หญิงดวงนี้นะไปไปนะไปนะมึงไปซะนะไปซะไปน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 ะค่อยถอยไปถอยไปถอยไปไปนะไปไปจากร่างนี้ไปนะออกไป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 ไปนะออกไปออกไปจากร่างนี้ออกไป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 นะค่อยออกไปค่อยออกไปนะออกจริงค่อยออกไปนะออกไปนะออกไปออกไปออกไปนะออกไปนะออกไปออกไปนะออกไปเลยนะออกไปนะออกไปออกไปเลยนะหลุดออกไปหลุดไปเลย หลุดไป หลุดออกไปมึงหลุดออกไปหลุดออกไป หลุดออกไปจากล่างนะมึงหลุดออกไปจากล่างนะหลุดออกไปจากล่างนะหลุดไปซะนะหลุดไปนะหลุดไปเลยนะหลุดไปจากล่างนะหลุดไปนะหลุดออกไป หลุดออกไปนะหลุดออกไปนะหลุดออกไปนะหลุดไปนะหลุดไป หลุดไปนะหลุดไปจากล่างแล้วหลุดออกไปหลุดออกไปเลยออกไปจากล่างมานะฮะ หมดเวรหมดกรรมแล้วนะมารับไปนะมารับไปมารับไปรับไปรับไปนะไอ้วิญญาณนะรับไป รับไปไม่ต้องเป็นทาสหมอผีแล้วรับออกไปเลยรับออกไปรับไป รับไปเลยรับไป รับไปมารับไปนะค่อยๆขอสาธุออกไปนะ รับไปรับไปนะออกไปนะ หลุดออกไปหลุดออกไป หลุดออกไปนะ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 มารับไปมารับไปมารับไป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  รับไปนะรับไปรับไปนะรับไปรับไปนะรับไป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 นะมาค่อยๆรับไปนะ รับออกไป รับไปนะรับไปนะ รับไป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 นะรับไป อันนี้เขาครับ ไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเขาดิฮะ ก็ผู้หญิงก็ทำของใส่เขาบอกว่าไปยุ่งกับผัวเขาเขาเลยทำใส่ เอาแล้วมันไอ้เหี้ยผีบอกมึงยังไอ้สัตว์ก็ผีเป็นคนบอกว่ามึงไปใช่ไหมบอกมา นั่นแหละไปละไอ้เหี้ย หาผัวใหม่ แล้วไอ้เหี้ยทำไมผีบอกว่ามึงไปยุ่งกับคนอื่น แล้วผู้หญิงทำใส่มา ถ้ามันไอ้สัตว์ไม่อยากรู้หรอก เอาถังไปเอาถังน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์ มีอะไร ถ้ามันเอาผีออกไปก่อนทีละขั้นเพราะวันนี้กูไม่ได้ไล่คุณใส่รู้ป่ะกูมาเสริมดวงไอ้สัตว์ไปเอาถังน้ำมนต์มารู้ป่ะ เอาพอตัดไอ้สัตว์จบวันนี้นะ